วันนี้เราก็จะมารีวิวกระเป๋า hellolulu JOLIE Double Side 2 Way Shoulder Bag จากชื่อมันน่ะก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น Double Side ก็หมายความว่ามันสามารถที่จะกลับด้านได้คือกลับเอาข้างในออกมาข้างนอกได้ ซึ่งกระเป๋าลักษณะเนี้ยก้าวเคยรีวิวไว้แล้ว ชื่อรุ่นว่าเจคอันนี้คือรุ่นเจคนะคะนี่ Jolie อันนี้เจคจะสังเกตว่าเจคจะใบใหญ่กว่า ทีนี้เดี๋ยวก้าวอ่ะจะมีเปรียบเทียบด้วยนะว่า2ใบนี้มันต่างกันยังไง เพราะว่าเห็นมีหลายคนถามเข้ามาว่าแบบอย่างนี้กับอย่างนี้มันต่างกันยังไง พอเราได้มาจับทั้ง2ใบเราก็เลยเห็นข้อแตกต่างของมันเนาะงั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีคลิปหน้านะ อันนี้เราพูดถึง Jolie กันก่อน กระเป๋า Jolie นะจะเป็นกระเป๋าที่สามารถที่จะสะพายได้ เอาจริงๆก้าวมองว่ามันเป็น3แบบด้วยซ้ำนะ ก็คือ1หิ้วแบบ tote แบบนี้ 2 ก็คือการสะพายไหล่เดียวแบบนี้ หรือ 3 คือการสะพายแบบ cross body ก็ได้แบบนี้ใครที่ถนัด cross body ก็สะพายแบบนี้ได้ปรับความยาวสายได้ให้มันสั้นหรือยาวก็ได้ หรือใครแบบโอ๊ยฉันถนัดไหล่เดียวอ่ะก็ปรับสายให้มันสั้นหน่อยได้ อันนี้ก้าวมองว่ามันเป็นข้อเด่นของตัว Jolie ก็คือเรื่องของการสะพายได้หลายแบบ แล้วก็การกลับหน้ากระเป๋าได้ ทีนี้เรามาดูสเปคกันก่อนว่า Jolie ที่ดูใบเล็กกว่าเจคเนี่ยมันขนาดเท่าไหร่ ขนาดของกระเป๋าใบนี้นะ ความกว้าง 27 เซนหนา 10.5 เซนความหนาตรงนี้ 10.5 เซน แล้วก็ความสูงก็คือ 27 เซน น้ำหนักกระเป๋าจะอยู่ที่ 160 กรัม ขนาดบรรจุก็คือ 8 ลิตร วัสดุของกระเป๋าใบนี้ก็คือเป็นไนลอน 100% ทั้งเนื้อผ้าด้านนอกแล้วก็เนื้อผ้าด้านใน สีที่นำมารีวิววันนี้นะคะ จะเป็นสี Misty Mint slash Ash Grey ก็คือ Misty Mint ก็คือสีเขียวอันนี้ ส่วน Ash Grey ก็เป็นสีข้างในนี้ จริงๆแล้วเขามีหลายสีมากเลยวันนี้เอามาให้ดูสีเดียว ถ้าใครสนใจนะก็เข้าไปดูบนเว็บได้ว่ามันมีสีอะไรบ้างหรือจะแชทมาถามก็ได้นะ ทีนี้เรามาดูฟีเจอร์ของมันดีกว่า กระเป๋าใบนี้ก็จะเป็นกระเป๋าที่ไม่มีความซับซ้อนอะไร มีช่องใส่ของตามมาตรฐานที่ด้านสีเขียวอันนี้นะคะ ข้างนอกไม่มีอะไร ข้างนอกไม่มีช่องอะไรพิเศษ ความพิเศษจะอยู่ที่ช่องข้างใน เรามาเปิดดูเลยดีกว่า ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้ เนี่ยก้าวก็ใส่ของเข้าไปให้ดูว่าใส่อะไรเข้าไปบ้างนะ ช่องใส่ของของเขาคือจะเป็นช่องหลักตรงกลางตรงนี้ แล้วก็จะมีช่องซิป ช่องซิปตรงนี้ เปิด ข้างในก็จะเป็นช่องกว้างๆพอสมควรอีกช่องนึงเลยที่เป็นช่องซิป ก็เอาไว้ให้เราแบบจัดระเบียบใส่ของเล็กๆกระจุกกระจิกในช่องนี้ได้ ไม่กระจัดกระจายอยู่ในกระเป๋าเนาะแล้วก็ข้างๆเนี่ยเขาก็จะมีช่องกลมๆที่เราสามารถใส่ขวดน้ำได้นะ แต่ความรู้สึกก้าวนะเวลาที่เราใส่ขวดน้ำแล้วอะมันจะมีความขอกแขกขอกแขกอะอาจจะเพราะว่าช่องมันใหญ่ เขาอาจจะไม่ได้แบบ fix ว่าคุณจะต้องใส่ขวดน้ำเสมอไป อาจจะใส่อย่างอื่นก็ได้ที่มันกลมๆใหญ่ๆหนาๆหรือจะรวมของเล็กๆกระจุกกระจิกประมาณนึงใส่เข้าไปอีกก็ได้ อันนี้ก้าวใส่ขวดไซส์นี้เข้าไป เป็นขวด 330 มิลไซส์เล็กๆ ก็จะใส่ได้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเราอยากจะใส่ที่ใหญ่กว่านี้ ขวดน้ำขนาด 0.6 ลิตร ที่เป็นขวดไซส์เล็กทั่วไป เดี๋ยวใส่ให้ดูเนาะฮึบ มันก็จะใส่ได้เป็นแบบนี้ ฝาโผล่มานิดนึง เมื่อกี้ไม่เห็นเลยใช่ไหมเมื่อกี้เล็กอยู่ในกระเป๋าเลยเนาะ อันนี้ฝาโผล่เข้ามานิดนึง ก้าวว่าก็ยังเป็นไซส์ที่ใช้ได้อยู่ ไม่ได้ดูล้นกระเป๋าออกมา หรือถ้าใครมีขวด S-Bit แบบนี้นะ ทดลองดีกว่าเพราะว่ามันดูสูงกันนะ มันสูงกว่าขวด 600 มิลอยู่พอสมควรเลยเนาะ เฮ้ย ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ <laughs> งั้นเราใส่ให้ดูไปเลยแล้วกันนะ อันนี้ แต่มันโผล่เยอะเนาะ แต่ก้าวว่ามันก็ยังพอได้อยู่ ไม่ได้ดูล้นแล้วก็ดูหิ้วไม่สะดวกอะก้าวว่ามันก็ยังดูหิ้วได้อยู่ ดีงามนะคะ ช่องขวดน้ำนี้ก็ประมาณนี้ ซึ่งมันจะมีช่องแบบนี้ทั้งสองข้างเลย ข้างซ้ายและขวาเลย ข้างนี้ก้าวก็จับมันใส่ power bank แล้วก็สายชาร์จ ไม่อยากให้ของมันมาปนกันในช่องกลางนี้ แล้วอันนี้อะไรเราใส่อะไรไปบ้างอะกระเป๋าตังค์ของสรรพสิ่งของเราที่จะใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะ แอลกอฮอล์กล่องแว่น กล่องแว่นก็ใส่ข้างๆนี้ได้นะ ใครใช้แว่นโอนเดย์เนี่ยก็ใส่ได้เนี่ย ก็จะอยู่ไซส์ประมาณนี้ ได้เหมือนกัน ใส่ทิชชู่โทรศัพท์อะไรพวกนี้ มันมีความแบบใส่ได้เยอะ แล้วก็จุดที่เด่นของมันก็คือเนื้อผ้าที่มันเบา แล้วมันก็ดูเหมือนมันจะขยายได้ใหญ่กว่าภาพที่เราเห็นอีกนะ ลักษณะการปิดกระเป๋าของเขา เขาจะปิดกระเป๋าแบบเป็นเม็ดแม่เหล็กตรงเนี้ย เปิดอย่างนี้ใช่ป่ะ แล้วก็ปิดเข้ามาได้อย่างนี้ ปึ๊บ ก้าวก็เลยมองว่าโอเคกระเป๋าโจลี่เขาจะเป็นไซส์เล็กๆ เพราะฉะนั้นการใส่ของก็ก้าวมองว่าไม่ควรจะหนักเกินไปหรือมากไป เพราะว่าการปิดของเขาเป็นแม่เหล็กเท่านั้น เพราะว่าถ้าเราใส่ของหนักของเยอะใช่ไหมการจะแม่เหล็กมันก็อาจจะเอาไม่อยู่เท่าไหร่ ถ้าเราต้องการให้กระเป๋ามันปิดแบบใช้งานได้จริงอย่างเงี้ย หรือถ้าใครไม่ได้แคร์มากอยากอัดของอะไรก็อัดเข้าไป แล้วก็ถือแบบเอาอย่างนี้เอาก็ได้จะได้ไม่แบบรู้สึกปวดไหล่เกินไป ทีนี้ก้าวก็จะใส่ไอ้นี่ให้ดูด้วย เผื่อใครที่มีแท็บเล็ตอันนี้ของก้าวเป็น iPad Air Gen 4 ซึ่งใส่เคสบางหน่อยแล้วก็มีปากกาด้วย อย่างนี้ ถ้าเราใส่แนวตั้งมันก็จะไม่ล้นออกมาปิดพอดี หรือถ้าเราใส่แนวนอนนะ ก็จะใส่แนวนอน ก็ได้เหมือนกัน อย่างนี้ แล้วถ้าเราใส่แนวนอน แล้วเราใส่ขวดน้ำด้วยเล่า มันจะเป็นยังไง ลองเทสดูนะ เพราะว่าพอใส่แนวนอนแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันก็พอดีดีนะ มันไม่สูงขึ้นมาทำให้เราปิดแม่เหล็กยากอะเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็ปิดแม่เหล็กได้อย่างงี้ อย่างนี้เลยนะทรงก็ยังโอเคอยู่ ทีนี้ถ้าเราใส่ขวดน้ำมันจะเบียดกันหน่อย เราอาจจะต้องมีการจัดสถานที่ของเขาสักนิดนึงนะ ทีนี้ถ้าเราจะใส่ iPad Air ในแนวนอนอะนะ เราก็ต้องจัดสถานที่ข้างในมันนิดนึง มันก็ใส่ได้นะ จัดพื้นที่มันหน่อย การใส่แนวตั้งอาจจะหยิบของ หรือว่าใส่ได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นใส่แนวนอนก็คงต้องจัดมันนิดนึง แต่ถามว่าใส่ได้ไหมมันใส่ได้ ทีนี้ก็จะลองไซส์ที่มันใหญ่ขึ้นดีกว่าเนาะ เราจะมาลองที่ iPad Pro 12.9 นิ้วดูว่าจะใส่ได้หรือเปล่า ใส่แนวตั้ง นี่พอใส่แล้วออกมาเป็นอย่างนี้โผล่ขึ้นมาจากปากกระเป๋านิดนึง แบบนี้ก็ดูโอเคอยู่นะใครที่มีแล้วอยากจะใส่ก็ว่าใส่ได้อยู่ทีนี้ถ้าใส่แนวนอนมันต้องใช้ที่แต่เอาขวดออก เราอาจจะเรียกว่าไม่ได้ใช้พื้นที่ของช่องข้างๆเลย ถ้าเราจะใส่ด้านนี้นะ ดูดิใส่ได้ด้วยอะเอาขวดออกก็ใส่ได้ถ้าเราไม่ได้จะพกขวดน้ำใช้ได้ใช้ได้อันนี้เห็นไหมก้าวว่าทรงมันอะดูเล็กก็จริงนะแต่มันใส่ได้เยอะกว่าที่เราคิดเนาะอีกจุดหนึ่งที่จะให้ดูก็คือห่วงคล้องกุญแจจะอยู่ในช่องซิปอันนี้ นี่อยู่นี่ใครที่อยากแบบพกกุญแจไม่ต้องมานั่งควานหาเนาะก็เสียบไว้ตรงนี้เวลาจะใช้งานก็ดึงพรึดออกมาอย่างนี้อ้อกุญแจอยู่นี่เองเอาไปไข ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวก้าวจะกลับด้านให้ดูนะ นี่ พอกลับออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะทุกอย่างที่อยู่ข้างในออกมาอยู่ข้างนอกหมดซิปที่เราบอกเป็นซิปข้างในใช่ไหมก็จะเป็นการใช้งานข้างนอกแทนแล้วก็ที่เก็บขวดจะมาอยู่ด้านข้างข้างนอกแทน มีสองข้างนะแล้วก็เป็นสีอีกสีหนึ่งด้วยเหมือนกับว่าเราได้กระเป๋าใบใหม่นะคะเดี๋ยวนะถ้าอย่างเงี้ยนะก้าวก็จะนึกอยากจะลองอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราใส่ iPad ใหญ่แล้วเราก็ใส่ขวดข้างนอกจะได้ไหม iPad Pro นะ สมมติว่าเราใส่อย่างนี้ แล้วเราก็ใส่ขวดน้ำ ทำอย่างนี้แทนใส่ขวดเล็กใช่ไหมลองดูลองขวดนี้ดูดิ เอาฝืนเข้าไป ฝืนเข้าไปจนได้อ๋อมันก็จะเข้าอีหลอบนั้นแหละก็คือหมายความว่าเราจะต้องจัดสเปซมันนิดนึงอะถ้าเราอยากจะใส่อะนะเราอยากจะใส่น้ำทั้งสองข้างเลยเนี่ยเราก็ต้องจัดสเปซให้มันแบบไปอยู่แบบเป็นซอกหลังอะจับมันมาอยู่ซอกนี้เพื่อเลี่ยงพื้นที่ของการเป็นขวดที่เข้ามากินด้านข้างตรงนี้ก็ใส่ได้อะใส่ของอยู่ใส่กระเป๋าตังค์เอาเท่าที่จำเป็นนะใส่เป๋าตังค์ใส่หน้ากากเข้าไปแว่นตาก็ต้องใช้ power bank ก็ต้องใช้ จับยัดเข้าไปนะฮะโอเคของกระจุกกระจิกใส่นี้ แล้วก็อะไรแอลกอฮอล์ก็ต้องใช้นะของจำเป็นทั้งนั้นเนี่ยพวกนี้นะคะ พวกบ้าสมบัติก็จะบอกทุกอย่างจำเป็นหมดนะคะใส่โทรศัพท์เข้าไป เขาจะปิดแม่เหล็กไม่ได้นะเพราะมันจะติดตัวเครื่องมันก็จะเป็นแบบนี้ ดูข้างๆ เพราะว่าทรงมันยืดหยุ่นอยู่แล้วอะพอได้อะถ้าใครแบบจำเป็นจะต้องพกจริงๆสมมติอะต้องเอา iPad ไปทำงานอะก้าวว่ามันก็ได้อยู่หิ้วสภาพนี้ไป ดีงามในองค์สะพายสิ <laughs> มันดูอ้วนใช่ไหม แต่มันก็ได้อยู่แต่ว่าอาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่ โอเค เอาเรียกว่าสมมติว่าเราใส่เข้าไปแล้วเราถือให้มันเป็นทรงโทสอย่างเงี้ย แล้วเราจำเป็นต้องหิ้วจริงๆอ่ะ มันก็ทำแบบนี้ได้เลยนะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องคำนึงถึงด้วยว่ากระเป๋าเขาทำมาไซส์ประมาณนี้ก็ใส่ให้พอสมควรมันจะได้ไม่เสียทรง ตัวสายอ่ะเขาก็จะมีแบบที่เราสะพายไหล่ใช่ไหมก็จะเป็นสายแบบนี้ แล้วก็มีตัวปรับสายตรงนี้ ซึ่งตัวปรับสายอันเนี้ยเขาก็จะทำมาจากเขาเรียกว่า UTX Duraflex ก็คือเป็นพลาสติกที่ ทนแล้วก็น้ำหนักเบา เพราะอย่างที่บอกก็คือจุดเด่นของ hellolulu เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของความเบาอยู่แล้ว ตัวผ้าเบา เพราะฉะนั้น accessory ต่างๆของเขาก็จะต้องเบาด้วยนะก็จะเป็นนี้แล้วก็ปรับสายได้ปรับ อยากสะพายยาวๆ แล้วคนตัวสูงๆ อยากสะพายยาวไม่อยากสะพายยาวดึงกลับมาเอาสั้นๆหน่อย เอาแค่นี้พอสะพายไหล่สั้นๆ เหมือนสาวๆ ที่ชอบสะพายสั้นๆ อย่างนี้ก็ได้หรือว่าสะพาย cross body ก็ปรับยาวได้ หรือใครไม่อยากสะพายก็แบบนี้ก็ได้ อันนี้เขาก็จะยาวลงมาหน่อยใช่ไหมเราก็เก็บมันก็ได้นะ ถ้าเรารำคาญเราก็จับมันใส่ไว้อย่างนี้อ่ะแบบนี้ก็ได้มันก็จะหายพะรุงพะรัง สีนี้ โอเค ประมาณนี้ จบแล้วสำหรับการรีวิวกระเป๋า hellolulu รุ่น JOLIE Double Sided 2 Way Shoulder Bag ก็ถ้าใครสนใจสินค้าตัวนี้นะ อยากสอบถามข้อมูลหรือว่าอยากลองสินค้า ก็สามารถทักมาได้ที่ Line @iLoveToGo หรือว่าอยากจะดูข้อมูลอะไรต่างๆ ก็เข้ามาดูได้ที่เว็บไซต์ ilovetogo.com/shop หรือใครถนัด Shopee Lazada JD Central ก็พิมพ์ search ชื่อร้าน iLoveToGo ได้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้ก็ขอบคุณล่วงหน้านะคะ ที่จะอุดหนุนพวกเราไปก่อนละ บ๊ายบาย